ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์จากคณะวิศวะจุฬานะวันนี้ผมมาทำการเฉลยข้อสอบของพื้นฐานวิศวะตัว 43 ข้อที่ 5 ครับ ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าจากรูปนะครับโวลต์มิเตอร์จะอ่านค่าได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งโวลต์มิเตอร์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วัดความดันนะครับของกระแสไฟฟ้า ซึ่งความดันก็คือความต่างศักย์นะครับ โอเค ทีนี้เวลาเริ่มทำโจทย์ข้อนี้นะครับ ผมพิจารณาวงจรในลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเค เรากำลังจะพิจารณาแค่ส่วนตรงนี้นะครับ โดยที่ส่วนอื่นเนี่ยเราจะไม่ได้เอามาคิดนะครับ ผมจะขอคิดแค่ส่วนนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็เขียนวงจรครับ ตัวแบตเตอรี่รวมกันนะครับได้ 30 โวลต์นะครับ เจอตัวของ 8 โอห์มนะครับ แล้วก็มันจะเป็นขนานกับตัว 24 นะครับ 24 กับ 24 ขนานกันนะครับ 24 24 แล้วก็จะมีตัวของโวลต์มิเตอร์กับตัวของ 10 โอห์มนะครับ ซึ่งโวลต์มิเตอร์ในอุดมคติเนี่ยมีความต้านทานเป็นอนันต์นะ เพราะฉะนั้นกระแสเนี่ยจะไม่ไหลนะครับ เราก็พิจารณาวงจรในลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็แค่หากระแสนะครับที่ไหลผ่านตัวของ เราก็หากระแสรวมของวงจรก่อนนะครับ ตัวนี้รวมกันได้ 12 โอห์ม 12 บวก 8 เป็น 20 นะครับ ก็ใช้ V นะครับเท่ากับ IR นะครับ I ได้3ส่วน2แอมป์ครับ ต้องการหาโวลต์มิเตอร์ใช่ไหม เราก็ต้องหากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัวต้านทาน 2 ตัวนี้เอามารวมกันได้ 12 นะครับ เพราะฉะนั้นความต้านทานที่โวลต์มิเตอร์ ความต่างศักย์ที่โวลต์มิเตอร์อ่านได้นะครับ ก็คือความต่างศักย์ที่ค่อมของตัว 12 โอห์มนะที่เรารวมกันแบบอนุกรมเอ้ยแบบขนานนะครับ ก็คือ I นะครับ คูณกับ R คือ 12 นะครับ ตัดเลขนะครับ ก็คือโวลต์มิเตอร์เนี่ยจะอ่านค่าได้ 18 โวลต์ครับผม ก็จบข้อนี้นะครับ ก็ถ้าสงสัยข้อนี้นะก็เม้นใต้คลิปถามได้เลยผมตอบทุกเม้นตอบทุกคำถามอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ